กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงามงามล้ำเกินคน กินอะไรแล้วหน้ามนถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไล ยามเมื่อเธอเมียงมองพี่ก็มองจ้องตาพี่ภาวะใจ
แม่ถ้าพูดถึงเรื่องดนตรีนะครับใช้ระนาดขึ้นนะครับแล้วก็รับด้วยวงใหญ่ จนช่วง intro แล้วมาส่งด้วยกีตาร์อันนี้ถือว่าเรียบเรียงเสียงประสานใหม่ทางใหม่นะฮะถือว่าเยี่ยมสุดยอดเลย
สม คุณหล่อเท้า น้ำพระไทยนะหัวเจ้า ยิ่ง แม่กาลง ยามถ้าทรง คชสารนาง ถ้ายิ่งหานยิ่งกล้า เกินพญาสีหราชเท้า กลาง ศึก พระบาทเจ้า ล้านนาง โลกใครบ่เท่า พ่อคุณ แม่ เน สู
ตัวนักร้องนะครับน้องบิวซึ่งเป็นแม่ทัพของทุ่งเสลี่ยมนะฮะ เพราะลีลา ถึงแม้ว่าจะได้ไม่ได้ออกท่วงท่า แต่ว่าสง่างาม เป็นบุคลิกของนางพญาเลยจริงๆในการร้องวันนี้นะฮะ ไม่เคยเห็นเพลงยากเพลงใหญ่และก็พลาดน้อย ในลักษณะที่ผู้หญิงเอาเพลงยากมาร้อง แต่วันนี้น้องบิวนี่อยู่ในเกณฑ์ข้อนี้เลย ร้องเพลงยากเพลงใหญ่และก็ไม่พลาดถือว่า top form จริงๆ
กินข้าวน้ำพริกสิจ้า ถึงได้สะได้สวยบ้านน้องชัยรำชัยรวยมีแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามประสา คนป่าคนดง คำลงอาบน้ำตามคลองน้ำในคลองหน้าลอย กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้า
อาจจะไม้ต่ำไปนิด พอต่ำปุ๊บนี่ทำให้ดื้อได้ไม่สุด อยากสนุกแต่ก็สนุกเหมือนไม่สุดพยายามจะสนุกแต่พอคีย์มันต่ำนี่เสียงมันไม่ผ่องออกมาตรงนี้เองครับที่เป็นจุดที่ค่อนข้างจะจางแต่อย่างอื่นถือว่าทำได้ดีมากครับ
แม้ ใน ศึกรัก พระยังยิ่งใหญ่ นาฏอนงปลงใจใครอิง อุ่น นับลาโลกาล้วนบอกควรคู่บุญดังพ่อคุณ แม่สวง
เรื่องวิธีการเล่นท่าเต้นวันนี้เลือกท่ายากโหดและหินมากเสี่ยงต่อการเสียคะแนนได้ทุกวินาทีแต่อยากจะบอกว่าวันนี้คุณเล่นท่ายากแต่คุณไม่พลาดเลย
ดูหรือมาทางจูจี ทูสีเกินใคร เจ้าชู้ปานไกล ไก่แจ ทำมาแลตาปลอยปากหวานจริงพ่อรูปหล่อ จะมาขอสัมพันธ์เจอฉันก็เพียงชั่วครู่ดูมาทำซ้ำอ้อยกินข้าวน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวยบ้านน้องชัยรำชัยรวยมีแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามประสา คนป่าคนดง
อกมันแน่นอกมันแน่นอกมันแน่นอก
ทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์ จังหวัด สุโขทัย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เราทำดีที่สุดแล้วนะคะ คนสวยปะ ลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เก่ง อาจารย์สุภเลิก อาจารย์สุภเลิกเนี่ยเก่งมากเขาคิดเลยว่าเพลงนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขารู้กันเลย